Part ที่ 8 การทำสารบัญอัตโนมัติ และบรรณานุกรม สวัสดีครับ ใน part ที่ 8 นี้ ผู้เรียนจะได้เรียนรู้วิธีการสร้างสารบัญอัตโนมัติ และบรรณานุกรมให้กับเอกสารของเรากันนะครับ เริ่มจากที่หน้าสารบัญ ให้ขึ้นบรรทัดใหม่โดยการกด Enter จากนั้นให้กดที่เมนูอ้างอิง เลือกเมนูสารบัญ และเลือกสารบัญอัตโนมัติ 2 เราก็จะได้สารบัญขึ้นมา พร้อมหัวเรื่องและหัวข้อที่เราได้เพิ่มสไตล์เอาไว้ ขึ้นมาพร้อมเลขหน้าที่หัวข้อนั้นอยู่อีกด้วย ให้ผู้เรียนไฮไลท์สารบัญทั้งหมด แล้วเปลี่ยนฟอนต์ให้เป็นไทยสารบัญ PSK ขนาด 16 ตรงนี้ระวังนิดนึงนะครับ ตรงคำว่าสารบัญที่เป็นสีฟ้า หรือคำว่าสารบัญที่ตัวโปรแกรมสร้างขึ้นมาพร้อมกับสารบัญอัตโนมัตินะครับ ถ้าเอกสารของเรายังไม่เสร็จเรียบร้อย นั่นก็คือยังมีการเพิ่มหน้าหรือเพิ่มหัวข้ออะไรเข้าไปอีก อย่าเพิ่งไปลบนะครับ ในกรณีที่คุณมาสร้างแรกๆ หรือว่าสร้างก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปลบนะครับ เพราะจะทำให้เกิดปัญหาตอนที่เราอัปเดตตารางได้นะครับ หากมีการเปลี่ยนแปลงภายในเอกสารขึ้นมา ผู้เรียนสามารถมาอัปเดตข้อมูลสารบัญได้ที่ปุ่มอัปเดตสารบัญ แล้วเลือกอัปเดตทั้งตาราง หลังจากนั้นกดตกลงนะครับ ตรงนี้ทุกครั้งที่มีการอัปเดตสารบัญ ตัวสารบัญอาจจะกลับมาเป็นการตั้งค่าดั้งเดิมนะครับ ก็คือง่ายๆก็คือเราเปลี่ยนฟอนต์ไปแล้วก็จะย้อนกลับมาไม่ใช่ฟอนต์ที่เราตั้งนะครับ อาจจะต้องทำการเปลี่ยนฟอนต์และขนาดใหม่นะครับ ต่อไปจะเป็นการแทรกสารบัญรูปภาพนะครับ ไปที่หน้าสารบัญรูปภาพ ให้ขึ้นบรรทัดใหม่เช่นกัน กดที่เมนูอ้างอิง กดปุ่มแทรกสารบัญรูปภาพ ตรงป้ายชื่อคำอธิบายภาพเลือกภาพที่ แล้วกดตกลง เมื่อได้สารบัญภาพมาแล้ว ก็ทำเช่นเดียวกับสารบัญครับ เปลี่ยนฟอนต์เป็นไทยสารบัญ PSK ขนาด 16 ตัวสารบัญรูปภาพนะครับ ก็จะสามารถอัปเดตสารบัญได้เหมือนกับสารบัญตาราง แล้วก็สารบัญนะครับ แล้วก็เช่นกันครับ ถ้าอัปเดตแล้วก็อาจจะต้องมาตั้งค่าฟอนต์และก็ขนาดใหม่ด้วยเช่นกันนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราจะไปแทรกสารบัญตารางกันต่อเลย ให้เราไปที่หน้าสารบัญรูปภาพ ให้ขึ้นบรรทัดใหม่ จากนั้นกดไปที่เมนูอ้างอิง กดปุ่มแทรกสารบัญภาพ ตรงป้ายชื่อคำอธิบายภาพเลือกเป็นตารางที่ แล้วกดตกลง เมื่อได้สารบัญตารางมาแล้ว ก็ทำเช่นเดียวกับสารบัญภาพเลยครับ เปลี่ยนฟอนต์ให้เป็นไทยสารบัญขนาด 16 มาถึงอันสุดท้ายแล้วนะครับ กับการแทรกบรรณานุกรม ให้ผู้เรียนไปที่หน้าสุดท้ายของเอกสารครับ ทำการขึ้นหน้าใหม่ แล้วพิมพ์คำว่า บรรณานุกรม ฟอนต์ไทยสารบัญ ขนาด 20 ตัวหนา และจัดให้อยู่กึ่งกลางครับ จากนั้นขึ้นบรรทัดใหม่ที่เมนูอ้างอิง กดปุ่มบรรณานุกรม แล้วเลือกบรรณานุกรมครับ เราก็จะได้บรรณานุกรมอัตโนมัติขึ้นมา ให้เราทำการไฮไลท์ทั้งหมดและเปลี่ยนฟอนต์เป็นไทยสารบัญ PSK ขนาด 16 ครับ แล้วก็เช่นกันอีกนะครับ ถ้าเอกสารของเรายังไม่เสร็จ อย่าเพิ่งลบหัวบรรณานุกรมที่ระบบสร้างมาให้นะครับ และถ้าต้องการอัปเดตก็กดไปที่ปุ่มอัปเดตข้อมูลอ้างอิงและบรรณานุกรมเลยนะครับ หากเอกสารของเราเสร็จหมดแล้ว ก็สามารถไปลบหัวเรื่องของระบบได้เลยครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับตอนนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการใช้งาน Microsoft Word สำหรับจัดทำเอกสารทางวิชาการ หากผู้เรียนท่านใดยังไม่เข้าใจ ก็สามารถย้อนดูคลิปการสอนได้อีกครั้ง เพื่อความเข้าใจที่มากขึ้นนะครับ สวัสดีครับ